アラームの音響いたら定まらない M でキラキラの叩いて求めらない最前線で Shall we dance キラキラと企んでいる僕らの野望を始めよう。キラキラの叩いて定めなんてそれでご用キラキラと輝いて全力全開エマージェンシー。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องเขาจะมาแนะนำเกมญี่ปุ่นเนาะ ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า Bibid Doami เนาะ เป็นเกมบนแพลตฟอร์มเว็บไซต์ของญี่ปุ่น เป็นแนวเกมสไตล์แบบ HLG กันนะเพื่อนๆ ซึ่งเกมแนวนี้จะเป็นเกมแนวครอบครองสนามรบเนาะ โดยการให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ตัวละครสาวในการพิชิตสถานที่ทั้ง3ที่ได้แก่ ทางอากาศ บนบก และก็ในทะเลกันเลย ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบ หรือว่าสนใจเกมแนวนี้ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปใต้คลิปเนาะ เขาก็จะทิ้งลิงก์เกมญี่ปุ่นนี้ไว้ให้ ถ้าว่ายังไงเขาขอจบการแนะนำเกม Bibid Doami ไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นนะ อย่าเพิ่งบ่นเขานะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือว่าอ่านผิดเขาก็อ่านตามที่เขาไปหามา แล้วก็ถ้าว่ายังไงฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe ช่องเขาให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ